สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ได้ปากหนามพี่น้อง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเบิดสุภูสู่คนเนาะครับช่องบ่าวทองปากเสกินแซ่บพี่น้อง มามาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ได้ของแซ่บอีกแล้วมื้อนี้พี่น้องมาฝากพี่สู่น้องกินนำกันเนาะพี่น้องแซ่บๆนี่ ก้อยปากหนามพี่น้อง ก้อยขมปากหนามลอยเลือดพี่น้องนี่เดี๋ยวเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ก้อยขมปากหนาม ลอยเลือดโอ้ยพี่น้องเอ้ย ปูนะ ปาโถ หลายเติบพี่น้องเอ้ย ก้อยขมปากหนาม ลอยเลือด ขมๆแซ่บๆพี่น้องประกับปักแก้มก็สิมีต้นหอม มีสะระแหน่พี่น้อง แล้วก็สิมีมะระขี้นกหน่อยนึงพี่น้อง พริกสด นี่เอาพริกใส่ ปลาโทพี่น้อง ไว้นี่แหละพริกก็ได้ กับมะระ ขาดบ่ได้ข้าวเหนียวพี่น้องแซ่บๆเหมือนกันนี่ กินคนเดียวคือเก่าอยู่ล่างห้องพี่น้องเอ้ย มามา ก่อนจะลงมือก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทองคือเก่านะทุกคนมามาแซ่บๆเหมือนกันพี่น้อง กินคนเดียวคือเก่า นี่ อยู่ล่างห้อง อยู่ต้นตะกบพี่น้องเอ้ย มามาคำแรกแฮกมัน ลุย อืม มาละ อื้อหือ ขมได้ใจดีพี่น้องเอ้ย เป็นกินเอง ปังน้ำพี่น้องเอ้ย ก้อยเลือด อืม บรรยากาศคือฝนสิตกเลยทุกคน ที่แหล้วพี่น้อยกับข้าวกับน้ำแต่ละมื้อแต่ละวัน จากสิกินอย่างดีพี่น้อย ยังกินไปเบิดจ้ะ อืม คันบ่กินก็อยาก อืม อืม ก้อยปากหนามนี่ทุกคน อืม อืม ซดคำยังไงอืมพริกพี่น้อง หลายครับ อืม มะระนี่กรอบกรอบ อืม สดคำใหญ่ๆทุกคน อืม ว้าว อำลำ แซ่บพี่น้อง อืม อืม คำใหญ่ๆโอ้พี่น้อง ไป เต็มปากเต็มคำ อืม อืม ปลาพริกเป็นกำพี่น้อง อืม อืม โอ้สดเลือด เต็มปากเต็มคำอีหลีพี่น้องเอ้ย สุดยอดอีหลีอำลำ มาพี่น้องคำสุดท้ายคำใหญ่ๆ โอ้สุดยอดเลยดิ อืม ป้าพี่น้องเอ้ย เบิดความบรรยายทุกคนความแซ่บ ความขมความนัว สุดยอดอีหลีเฮ็ดเองกินเองพี่น้องแซ่บคักขนาด เอาเบิดเกลี้ยงแต๊บพี่น้องอิ่มน้ำสำราญเขาก็เกือบเบิดเป็นติ๊บพุ่นเด้พี่น้อง โอ้เขาก็บรรยากาศ เอาพี่น้องอิ่มน้ำสำราญคลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละถ้ามาคลิปนี้ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดติดตามด้วยเด้อสิ่งที่สำคัญเนาะอย่าลืมกดกระดิ่งเนาะแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็สิลาเพียงเท่านี้แหละเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ